ขอสรุป7ข้อเมื่อกี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งใน7ข้อคุณผู้ชมลองอ่านดีๆที่เราแยกย่อยมาให้ดูนะฮะ7ข้อที่ว่ามันมีเรื่องเรือนจำข้อ4กับข้อ5 คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะข้อ4คือตรวจสอบเรือนจำกลางพัทลุงเรื่องขายสินค้าเกินราคาและทำร้ายนักโทษ
ค่ะ ค่ะ
ข้อ5ตรวจสอบเรือนจำเรื่องทรมานนักโทษปล่อยให้อดอยากผู้คุมกักขังตามอำเภอใจ วันนี้ครับ เราพิสูจน์เลยและก็เป็นครั้งแรกที่คุณผู้ชมจะได้เห็นข้อเท็จจริงทั้งหมดจากที่นี่น้องนฤทธิ์เดินทางไปที่เรือนจำพัทลุงฮะตามจดหมายน้อยของแป้งที่บอกว่าทรมานนักโทษขายของแพงโดยวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะวันนี้ท่านผู้บัญชาการเรือนจำกลางพัทลุงคุณอนุสรณ์มณีแดงคือจะต้องบอกกันว่าเราไม่สามารถเอากล้องไปบันทึกข้างในได้เพราะมันเป็นเรื่องความมั่นคง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครที่ตามเรื่องนี้เราคิดช้าๆไปพร้อมกันก่อน พัทลุงเป็นที่แรกที่แป้งโดนขัง
ค่ะ
และหลังจากนั้นเขาบอกแป้งเนี่ยมันเหมือนกับพวกขายใหญ่เขาก็เลยต้องย้ายแป้งไปที่นคร
สิ
แล้วเวลาวันที่แป้งแฉแป้งดันแฉต้นเหตุคือพัทลุงว่ามันทรมานนักโทษขายของแพงวันนี้เราก็เลยไปเจอผบ.เรือนจำก็คือพี่อนุสรณ์ก็ไปถามพี่อนุสรณ์บอกพี่เอาจริงนะประเด็นทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เรื่องที่หนึ่ง ที่เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะครับอย่างแรกเลยก็คือตามในจดหมาย
ค่ะ
ร้านค้าขายของแพง
อืม
ทีมงานเปิดภาพนิ่งร้านค้าขึ้นมาเลยครับเปิดภาพนิ่งขึ้นมาเลยนะฮะเรื่องร้านค้าเพราะว่าในส่วนของร้านค้าเนี่ยเราก็ถามกันว่าขายของยังไงนี่ฮะให้ดูเต็มๆฮะ
ค่ะ
คือเขาจะมีร้านสหกรณ์
อืม
ด้วยความเคารพคือยี่ห้อก็ไม่เป็นไรหรอกคนก็กินกันทั้งบ้านทั้งเมืองก็คือแลตตาซอยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วมันมีประเด็นก็คือแป้งเนี่ยเขาโวยว่าแลตตาซอยเนี่ยเรือนจำขายแพงและนักโทษเขาชอบกินปรากฏว่ากลับไปที่ตู้ขายสินค้าเมื่อกี้นี่ครับ
ค่ะ
นี่ฮะ ประเด็นก็คือวันนี้ท่านผบ.เรือนจำก็เลยบอกกับเราบอก จริงๆแล้วเนี่ยผบ.บอกว่าวันนี้พาน้องนาริศไปดูราคาจริงเลย
ใช่ค่ะ
ราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับของนมเนี่ยตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าขายประมาณ13 บาท
ค่ะ
ใน13 บาทเนี่ยผบ.เล่าให้เราฟังบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ข้างนอกเนี่ยมันจะมีร้านชำอีก2ร้านเพราะฉะนั้นผบ.เนี่ยเวลาจะซื้อหรือจะเอาของเข้ามาขายเขาจะเทียบจากราคาด้านนอกก่อน
ค่ะ ใช่ร้านชำ
พอไปเทียบจากด้านนอกถามว่าแล้วทำไมต้องขาย13 บาทมีคำอธิบายเนี่ยนะฮะว่าก่อนหน้านี้ที่แป้งอ้างว่าขาย13 บาทตอนนี้เราสั่งตั้งกรรมการสอบย้อนกลับไปในอดีตขึ้นให้ดูเต็มๆเลยฮะ ย้อนกลับไปในอดีตว่า สีแด ในอดีตเคยขาย13 บาทจริงไหม
ค่ะ
ซึ่งเขาต้องยอมรับว่าจริงตอนนั้นทำไมถึงขาย13 บาท
คือมันเป็นราคานมกล่องที่มันปรับขึ้นราคาค่ะเป็น 13 บาท แล้วเขาบอกว่าขาย 13 บาทอยู่แบบเนี้ย10 วันด้วยกัน ปรากฏว่ามีการไปตรวจสอบโดยการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
อ๋อ
สุดท้ายสั่งปรับลงมานะคะ จาก13 บาทมาเหลือ 12 บาทเท่าเดิมค่ะ
คือพูดง่ายๆคือราคามันปรับขึ้น
ค่ะ
พอข้างนอกปรับขึ้นข้างในก็ปรับตาม
ใช่
แต่เวลาปรับตามเสร็จพอตลาดข้างนอกมันลดเรือนจำก็ลด
อืม
แล้วมันขึ้น1 บาทเนี่ยคือแค่10 วัน
ค่ะ
อันนี้คือเปลาะที่1ขณะเดียวกันถามว่าเอ้าแล้วเวลาได้เงินมาเนี่ยเอาจริงโหอันนี้พูดแบบไม่ได้เข้าข้างเรือนจำนะมันต้องมีกำไรไหมถูกไหมฮะเพราะว่าขายนักโทษกำไรกล่องละบาทอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ซึ่งเอาจริงเขาก็จะเอาเงินไปซ่อมแซมเรือนจำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันเป็นกำไรน้อยนิดมากแต่เอาล่ะเมื่อแป้งร้องเรียนเขาก็เลยอธิบายว่าขึ้น1 บาทแค่10 วันเปลาะถัดมาวันนี้เราได้เข้าไปสำรวจร้านค้า คุณผู้ชมฮะเราได้รับตารางร้านสงเคราะห์ผู้ต้องขัง
ค่ะ
ขอดูหน่อยได้ไหม แล้วมันมีการตีกรอบนมแลคตาซอยเอาไว้ ซึ่งเขาบอกราคามาตรฐานของเขาคือ12 บาท
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้หรือแม้แต่ในอดีตไม่เคยมาเอาเปรียบนักโทษ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยเรายังดูกาแฟอีกกาแฟเนี่ยคุณผู้ชมดูนะฮะมันอาจจะเล็กนิดนึงเดี๋ยวให้ดูผังเต็มจอเลยก็ได้
มันเป็นลำดับค่อนข้างจะเยอะ
ดูลำดับหน่อยราคาในคุกเนี่ยเขาคิดกันยังไง
ค่ะ
กระดาษเทชชู่10 บาทมีอะไรบ้างนะที่คนรู้จักมี กาแฟซุปเปอร์ซองละ5เลข8นะฮะ
ค่ะ
อันนี้เราไม่ได้วงมาให้คุณผู้ชมไม่เป็นไรเพราะเรากำลังจะวงเรื่องแลคตาซอยที่แป้งเขาโวยเนี่ยนะฮะ
ใช่ ค่ะ
แต่เขาก็จะขายกาแฟเนี่ย5 บาทคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
มีครีมเขาเรียกอะไรครีมใส่กาแฟ
ค่ะ
ราคาก็ปกติ หรือแม้แต่โฟมล้างหน้าเขาก็มีนะในคุกโฟมล้างหน้านิเวียเนี่ยอย่างเลข57นะฮะตัวมันจะเล็กนิดนึง ของนีเวียก็ขาย 125หรือไม่ชอบใช้นีเวียจะไปใช้ของพร
ค่ะ
พรก็มี25 บาท
ถูกลงมาหน่อย
58ทีมงานเอาบาตอนข้างล่างลงก่อนฮะเอาบาลงก่อนครับ เลข58มันจะตัวนิดเดียวนะฮะข้างล่างผมอ่านให้ฟังมาม่าครับเนี่ยเขาขาย15
ค่ะ
บาท
ค่ะ
นี่เขาบอกว่าเขามีราคากลางทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ดังนั้นไม่ใช่อยู่ๆวันนี้หมั่นไส้ไอ้นักโทษคนนี้ขายมัน30 เป็นไปไม่ได้นะฮะ
อืม ค่ะ
นี่
มีเยอะค่ะมีหลายอย่าง
มีอะไรมีเยอะฮะมีเยอะ
สบู่นกแก้วอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลย
ขณะเดียวกันวันนี้กลับไปที่ท่านผบ.ท่านชี้แจง
ค่ะ
ปมที่1เรื่องราคาผ่านไป ปมที่2ที่วันนี้ถือว่าเป็นการเปิดใจทางเรือนจำเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
กับบรรยากาศด้านใน นั่นก็คือเรื่องทำร้ายนักโทษผมเอาปม2ก่อนนะฮะ ปม2เรื่องทำร้ายนักโทษจริงหรือเปล่าที่แป้งเขาเขียนในจดหมายถ้าเราเทียบเคียงจดหมายข้อทำร้ายนักโทษขึ้นมาประกอบด้วยจะเห็นชัดเจนว่าผบ.เขาจะโต้ทีละข้อ
อืม
ในเรื่องการทำร้ายนักโทษเป็นนโยบายตอนที่ผมเข้ามาผมสั่งทันทีว่ายังไงลูกปัด
เขาบอกว่าเขาไม่เคยต้องการให้มีการทำร้ายนักโทษอยู่แล้วผมไปรับตำแหน่งที่ไหนจะบอกเจ้าหน้าที่เสมอเลยว่าขอให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านทำงานโดยอิงระเบียบเข้าไว้เอาหลังชนระเบียบเข้าไว้ซึ่งหากทุกคนอิงระเบียบเข้าไว้มันจะไม่เกิดปัญหาค่ะส่วนเรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้ต้องขังเจ้าหน้าที่จะทำได้มีไม่กี่ทางก็คือว่าถ้าผู้ต้องขังทะเลาะวิวาทกันเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไประงับเหตุส่วนเรื่องของสองนักโทษที่เสี่ยแป้งเขียนหนังสือร้องเรียนมาท่านบอกว่าท่านไม่อยากพูดอะไรมากนักแต่ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่ทำร้ายนักโทษทั้งสองจนได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือไม่มีเหตุผลเพราะว่าทางผบ.เองถ้าทำแบบนั้นท่านก็ยอมไม่ได้เหมือนกันเพราะทุกวันนี้มีนโยบายตรวจสอบที่เข้มงวดอยู่แล้วและเรื่องนี้มีการส่งเรื่องไปตรวจสอบแล้วด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องทำร้ายนักโทษก็ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีใช่ค่ะ
ไม่มีนะฮะ
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจอันนี้ในมุมของเสียงเนี่ยนะฮะมันมีเรื่องทำร้ายนักโทษ แล้วก็มันจะมีอีกปมหนึ่งปมสำคัญเลยคุณผู้ชมฮะให้ดูจากที่นี่ที่เดียวเลยเท่านั้นเปิดภาพสำคัญขึ้นมาอัยการบอยกับผบ.เรือนจำ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับภาพนี้ทำเอาอึ้งพอสมควร เพราะอย่าลืมว่าแป้งกำลังซัดอัยการบอย นี่คือภาพหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งซึ่งสังคมเขากำลังเปิด เขากำลังว่าอัยการบอยไปแกล้งเขาอ้าวแล้วผบ.เรือนจำดันไปนั่งอยู่กับอัยการบอยอีก
ค่ะ
ไอ้อย่างเงี้ยมันคืออะไรวันนี้ผบ.เรือนจำชี้แจงเรื่องภาพท่านก็บอกว่าผมรู้จักกับอัยการบอยจริง แต่ไม่ได้สนิทสนมที่ผ่านมาได้มีโอกาสเนี่ยนะครับคุยกับอัยการบอยเพียงแค่2 ครั้งครั้งแรกก็คือเจอกันที่งานเลี้ยงผู้ใหญ่มีคนแนะนำแต่ครั้งที่1ไม่ได้คุยครั้งที่2ล่ะลูกปัด
ครั้งที่2เนี่ยตอนนั้นรู้จักกับนายตำรวจท่านหนึ่งนะคะแล้วก็มีคนอีกคนหนึ่งชื่อว่าคุณจักรชวนไปกินข้าวโดยนั่งกินข้าวกันก่อน3คนหลังจากนั้น2คนซึ่งสนิทกับอัยการบอยโทรเรียกให้อัยการมานั่งกินข้าวด้วยอัยการบอยตามมาทีหลังค่ะหลังจากนั้นมีการพูดคุยกันนิดไม่นานเท่าไหร่เนื้อหาในการพูดคุยเรื่องนี้ค่ะเรื่องการเลื่อนขั้นผู้ต้องขังซึ่งอัยการบอยเป็นคณะกรรมการในการพิจารณาเลื่อนขั้นผู้ต้องขังที่เรือนจำจังหวัดสงขลาไงคะก็เลยมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน
ประเด็นก็คือว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าถูกถ่าย 13 ตุลา 66 ก่อนที่เสี่ยแป้งจะหลบหนีเพราะ เดี๋ยวก่อนนะ วันชิงตัวจรวดปี
ค่ะ
62 ถูกไหม
ใช่ค่ะ 62
และแป้งก็เลยโดนดำเนินคดี และแป้งก็เลยแค้นฝังหุ่น
ค่ะ
62 วันที่ผบ.เรือนจำคุยกับอัยการบอยคือ
13 ตุลา66ค่ะ
แล้วเขาแหกคุกคือ
22 ตุลาค่ะ
อ๋อ แต่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวค่ะเราแค่พูดถึงไทม์ไลน์เฉยๆ
ไทม์ไลน์
ค่ะ
เขาฝังใจตั้งแต่ปี 62 แล้วเขาแค้นอัยการบอยมาก
ค่ะ
หลังจากนั้นแป้งก็ไปโดนขังที่พัทลุง
ค่ะ
และภาพนี้ก็คือตุลา 66 แป้งแหกก็คือ
ค่ะ 22 ตุลาค่ะ10 กว่าวันค่ะ
โอ้โห อ้าวฟังท่านผบ.ชี้แจงทั้งหมดครับ
ผมขอเรียนอย่างนี้ก่อนว่าในส่วนของการบริหารจัดการ ในกระบวนการการขายสินค้าของผมเนี่ยผมจะมีกันว่าในส่วนของการบริหารจัดการ ในกระบวนการการขายสินค้าของผมเนี่ยผมจะมีการตั้งกรรมการสำรวจราคาสินค้าอยู่ทุก3 เดือนนะครับเอามาเปรียบเทียบร้านในพื้นที่
ครับ
นะครับ3 ร้านนะครับเพราะงั้นราคาสินค้าที่เราขายเนี่ยจะต้องไม่แพงกว่าราคาสินค้าของในพื้นที่
อืม อืม
นะครับอันนี้เป็นหลักเลยที่เราต้องดำเนินการ
ครับ
แต่ครั้นี้มันจะอาจจะมีสินค้าอยู่ชนิดหนึ่งหรือ2ชนิดช่วงที่เขาร้องมาตอนนั้นก็คือเหมือนจะเป็น นมแลคตาซอย
ครับ
อะไรประมาณนี้นะครับกับกาแฟอะไรสักอย่างหนึ่งที่ตอนนั้นเขาร้องมาแล้วผมตั้งกรรมการในตรวจกระบวนการของผมตรวจสอบ
อ่า
ก็อาจจะแพงไปบาทหนึ่งอะไรตอนเนี้ยบาท2 บาทอะไรตอนเนี้ยแล้วก็ซึ่ง จากการสอบถามแล้วคือช่วงนั้น ผู้ส่งปรับราคาขึ้น ก็เลยกลายเป็นว่าเราไปปรับราคาขึ้นด้วยหลังจากนั้น
อ๋อ
ผมก็เลยสั่งว่าเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนก็ให้ปรับลงมาให้เหลือ12 บาท
ไอ้ 13 บาทเนี่ยมันแพงมากี่วันฮะหรือว่ามันเป็นเดือนเลยฮะ
ลดลงมา มันไม่ถึงเดือนนะมันไม่ได้ถึงเดือนเพราะว่านั้นตอนที่เขาร้องมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าร้านค้าเพิ่งปรับไปได้ไม่กี่วันเองครับนะผมก็ตั้งในส่วนของเรื่องการทำร้ายผู้ขังเนี่ยนโยบายของผมเองเนี่ยผมไม่ต้องการให้มีอยู่แล้วผมมารับหน้าที่ที่ไหนหรือทำงานที่ไหนแล้วแต่ผมจะบอกเจ้าหน้าที่เรื่องแรกเลยก็คือ
ไม่นาน อ๋ออะไร
ขอให้ท่านทำงานโดยอิงระเบียบเข้าไว้หลังชนระเบียบเข้าไว้เพราะงั้นทุกอย่างเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ คอยดูแลเรานะครับถ้าเราทำตามระเบียบทุกอย่างมันก็ไม่มีปัญหานะครับ การทำร้ายร่างกายผู้ขังเนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถทำร้ายได้ไม่กี่ครั้งนะครับไม่กี่เคสเช่นถ้าผู้ขังก่อเหตุทะเลาะวิวาทเราระงับเหตุอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็อาจจะ เข้าเกณฑ์ในการที่เข้าไประงับเหตุได้ดูในส่วนที่ร้องมาเนี่ยผมเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะที่จริงแล้วน่ะ
อืม
ผมเดี๋ยวพูดไปมันแก้ตัว
อ่า
มันอยู่ในกระบวนการนะตอนนี้หนังสือไปถึงเบื้องบนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวให้ข้างบนมาสอบดีกว่านะให้ตอบดีกว่าแต่ว่าเบื้องต้นผมบอกอย่างนี้ว่า ผมเองเนี่ยดูแลผู้ต้องขังสองกลุ่มไอ้คนสองกลุ่มคือกลุ่มหนึ่งคือเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งผู้ต้องขัง
ครับท่าน
และเราก็พยายามเวลาออกหน้าแถวเราก็จะบอกว่าขอให้เราอยู่เหมือนโรงเรียนกินนอน
หมายความว่าไง
โรงเรียนกินนอนหมายความว่าอย่ามองผู้คุมเป็นคุมให้มองว่าเป็นครูน้องก็เป็นนักเรียน
นี่ฮะอ้าวไม่ให้เสียเวลาขอเปิดภาพนิ่งเลยเรื่องนั่งกับอัยการบอยและลองฟังเสียงผบ.เรือนจำบ้างเนี่ยนะฮะ ในประเด็นใหญ่ที่สุดมันคืออยู่ประเด็นนี้แหละวันนี้แต่ต้องขอบคุณท่านเพราะวันนี้ท่านพาเข้าไปสำรวจถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นายไม่เรียกพาสำรวจเดี๋ยวเข้าใจผิดไปแค่ร้านสหกรณ์เพราะข้างในเราเข้าไม่ได้อยู่แล้วเป็นเรื่องของผู้ต้องขังประเด็นเรื่องภาพถ่ายครับกับอัยการบอยลองฟังเสียงท่านชี้แจงตรงนี้แบบเต็มๆดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าข้อเท็จจริงก็คือรู้จัก13 ตุลา 66
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว ก็ไม่ได้ในส่วนของส่วนราชการนะครับ
อืม
ด้านในเนี่ยผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะ
ครับ
ก็ต้องรู้จักกับผู้ใหญ่หลายคนหรือว่า ไม่ผู้ใหญ่อย่างเดียวคนอื่นก็อาจจะต้องไอ้นั่นด้วยเพราะ
ครับ
ผมเองเนี่ยบางทีต้องมีข่าวจากทางอื่น
อืม
ภายในเรือนจำอะไรอย่างเงี้ยเช่นลูกน้องเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงอย่างเงี้ยส่วนในเคสของอัยการบอยเนี่ย
เออภาพที่ปรากฏเนี่ยมัน
นำเรียนว่าอย่างนี้ผมเองอะ เอาทำไปคิดตัวเองแล้วกันว่าสนิทไม่สนิทผมพบกับอัยการบอย2 ครั้ง
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยก็คือ ผมจำไม่ได้เหมือนงานอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งเป็นงานเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นงานใหญ่เพียงแต่การมีการแนะนำกันแต่ไม่ได้คุยกันในครั้งนั้น
อ่า อ๋อ
ส่วนครั้งที่สองเนี่ยที่ปรากฏเป็นภาพเนี่ย
เออ
ก็น่าจะมาจาก ผมมากับ พี่ที่ตำรวจอีกคนหนึ่ง
ครับครับ
พาชวนกันไปกินข้าวแล้วก็มีตำรวจอีกท่านหนึ่ง
อืม
แล้วก็ ท่านอัยการบอยนี่น่าจะพี่คุยคนเนี้ยเขาสนิทกับอัยการบอยเขาโทรมาทีหลังก็เลยนั่งวันนั้นก็ได้นั่งคุยกันนิดนึงแต่ว่าเนื้อหาที่คุยกันก็จะเป็นเรื่อง
อ๋อ
สำหรับผมกับท่านอัยการบอยวันนั้นที่คุยกันก็น่าจะเป็นเรื่องไอ้ ตอบ อะไรอะเลื่อนชั้นผู้ขังซึ่งอัยการท่านก็
อ๋อ อืม
เป็นกรรมการอยู่ด้วยรู้สึกว่าก่อนเกิดเหตุได้ไม่นานมั้งเดือนตุลา
ค่ะ อืม
น่าจะต้นเดือนตุลาอะไรประมาณนี้พี่จำไม่
คนมันเข้าใจผิดไปโยงว่าคุยกันเรื่องแป้งอย่างอย่างนี้ไม่มีแน่นอน
อ๋อไม่ ครับ ไม่มีครับก็คือเราไม่ได้คุยเรื่อง แป้งเรื่องอะไรเพราะตอนนั้นมันไม่ได้เกิดเรื่องแป้งเลยยังไม่ได้เกิดเรื่องแป้ง
และถ้าพูดให้ความเป็นธรรมกับท่านผบ.ถึงแม้จะคุย13 ตุลาแป้งแหกเรือนแหกโรงพยาบาลวันไหนนะ
22 ตุลาค่ะ
22 ตุลาแต่อย่าลืมว่าแป้งไม่ได้อยู่เรือนจำพัทลุงแล้วนะฮะ
อยู่นครศรีธรรมราช
แป้งต้องไปนครแล้วเพราะนั้นให้ความเป็นธรรมท่านด้วยเนี่ยนะฮะอ้าวประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณเพราะหลายคนอาจจะไม่ทราบมาก่อนกำไร1
ค่ะ
บาท
ค่ะ
ในแค่10 วัน ก็ให้เขาไปเถอะหรือไม่เนี่ยนะฮะ